คนโบราณคิดว่ากุศโลบายว่าร้องเพลงกินข้าวเลยหลอกว่าเดี๋ยวจะได้คนแก่ หลอกเด็ก ทุกวันนี้เรื่องพวกเนี้ยมันไม่ใช่ว่าหลอกเด็กแล้วนะมันเป็นเรื่องไร้สาระเพ้อเจ้อเป็นเรื่องปัญญาอ่อน คนมีปัญญาก็คิดได้แต่คนไม่มีปัญญากุศโลบายเนี่ยมีข้อเสียพระพุทธเจ้าเลยไม่ใช้กุศโลบายในการสอนธรรม พระองค์ทำสิ่งใดพระองค์ทรงพูดสิ่งนั้นพระองค์พูดสิ่งใดพระองค์ก็ทรงกระทำสิ่งนั้นพระองค์ไม่เคยใช้กุศโลบายในการสอนธรรมเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยสอน ไม่มีพระองค์พูดตามสัจจะความจริงพูดตรงต่อธรรมพูดตรงต่อโลก ผิดว่าผิดถูกว่าถูกไม่เคยใช้กุศโลบายเพราะกุศโลบายมันมีโทษ มีประโยชน์ต่อคนอินทรีย์ดีมีโทษต่อคนอินทรีย์น้อย คนฉลาดมันจะไม่เชื่อคนโง่มันจะเชื่อ แล้วเราคิดว่าคนฉลาดกับโง่ใครมากกว่ากันคนโง่มันมากกว่า เราลองดูเนี่ยไม่งั้นมันจะมีคำถามหรือว่ากินข้าว ร้องเพลง จะได้เมียแก่จริงไหมแสดงว่ามันเชื่อว่าจริงมันเลยมาสงสัยนี่ไงมันเลยถาม นี่ไงกุศโลบายมันมีข้อเสีย กุศโลบายของคนโบราณก็ตามของครูบาอาจารย์ก็ตามไม่ใช่เรื่องดีทั้งหมดนะบางอย่างดีบางอย่างเสีย มีโทษมากกว่าประโยชน์ถ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่ากุศโลบายดีมีประโยชน์พระองค์ใช้มานานแล้ว แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้กุศโลบายเลยในการสอนพระองค์พูดตรงไปตรงมาเสมอ เพราะมันมีโทษมากกว่าประโยชน์มันทำให้คนหลงผิดได้ คนมันเชื่อง่ายจะตายห่ามึงดูดิทุกวันเนี้ยอย่างอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยมีคนหลอกให้อาจารย์กำไอ้เนี่ยจับหำม้าว่าสุทัศน์อ่ะ แล้วบอกว่าแฟนเก่าจะกลับมากูก็จับเลยรูปเลยละอธิษฐาน หำม้าสำริดอ่ะที่วัดสุทัศน์อ่ะ กูรูปเลยจ้ะหำม้าอธิษฐานเลยเชื่อเขา นั่นไงกุศโลบายแต่อินทรีย์อ่อนเชื่อเลยเห็นไหมล่ะ โง่ไง ไม่พิจารณา ก็มันโง่ เจตนาเราอย่างเดียวคืออะไรเราอยากได้ไงอยากได้อะไรอยากได้แฟนเก่ากลับมา นั่นแหละความปัญญาอ่อนคอยมันนั่นกุศโลบายนะ เห็นไหม นั่นแหละความโง่คน พิจารณาเอาสินะกุศโลบายมันมีข้อดีหรือข้อเสียคิดเอา อาจารย์นี่วิ่งไล่เตะเพื่อนเลยพอมันเฉลยว่าไม่จริงอ่ะดูสิความโง่คนเอาเพราะอะไรมันโดนความกลัวจู่โจม มันโดนความเศร้าจู่โจม มันพร้อมจะทำทุกอย่างแหละที่มันอยากได้ตัณหาของมันเอากลับคืนมา คนมันทุกข์กับมันทำได้หมดแหละ ไม่งั้นมันจะมีเหรอมึงไปไหว้จอมปลวกสิเดี๋ยวก็ถูกหวย แล้วไหว้ไหมไหว้ มึงไปไหว้หมาตัวนั้นสิหมาห้าขา แล้วมึงจะถูกหวยรวยเบอร์ไหว้ไหมไหว้ เพราะอะไร มันเป็นหนี้มันทุกข์มันอยากได้เงินมาปลดหนี้ มันยอมไหว้หมดอ่ะมันยอมบนบานศาลกล่าว ยอมทุกอย่างหมด แล้วมันบอกว่าอะไรกุศโลบายทำให้คนเข้าวัด ไปวัดนั้นสิไปแก้ตรงนั้นสิไปวัดนี้สิไปแก้ตรงนี้สิที่เขาไปขัดจระเข้กันน่ะวัดอะไรก็ไม่รู้นะที่ดังๆอยู่ช่วงหนึ่งที่กูทุกวันนี้กูเห็นเงียบไปแล้วเนี่ย กุศโลบายคนเข้าวัดแล้วยังไงต่ออ่ะแต่คนมันโง่มันจะรู้ได้ไงว่ากุศโลบายคนเข้าวัดแล้วเข้าไปทำหาอะไรกูถามแค่นี้เข้าไปทำอะไร เข้าไปขัดจระเข้แล้วมึงได้ยินได้ฟังธรรมะไหมเข้าวัดไปได้ยินได้ฟังธรรมะไหมไม่ได้อะไปนั่งขัดจระเข้ต่อคิว ต่อคิวขัดจระเข้การคำถามคือได้อะไรไม่ได้ ได้ความโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้าน อยากไปบนบานศาลกล่าวเพราะคิดว่าไปขัดแล้วจะได้นั่นได้นี่ ได้โน่น ใช่ไหมล่ะนั่นละเข้าไปทำอะไรก็ถาม ไม่มีประโยชน์เลย และกุศโลบายคนเข้าวัดไปเพื่ออะไรอ่ะถ้าเข้าไปแล้วยิ่งมีความเห็นผิด เพราะฉะนั้นกุศโลบายเนี่ยนำไปสู่การเห็นผิดเสมอ ไม่มีความเห็นถูกเลย ขนาดความเห็นถูกสอนตรงไปตรงมายังมีความเห็นผิดเลยแล้วนับภาษาอะไรกุศโลบายที่สอนแบบไม่ตรงไปตรงมาจะมีความเห็นถูกได้ยังไง